สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา มาดูสิ อ่ะไม่มีใครเข้ามาดูแม่แดงก็จะลงไลฟ์เด้อ สวัสดีค่ะทุกคน หิวข้าวแล้วไง เออ เข้ามาก็ต้องตามกฎกติกาหน่อยเนาะ ทิ้งไป ไม่รู้ว่าตั้ง ตั้งค่าเป็นอะไร เป็นส่วนตัวอีกหรือเปล่า โอเค ไม่มีใครดูแล้วก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ นะ ไม่อยู่นานเนาะ ไม่อยู่นานขี้เกียจอยู่ ไปหาข้าวกินออกไปข้างนอกเลยเด้อ หาข้าวกินเนี่ย ทิ้ง ออกออกไปแบบไม่สนใจโลกอะ โอเคนะคะอ่าเข้ามาแล้วไม่มีใครดูแม่แดง ลงไลฟ์สวัสดีค่ะใน YouTube อ่ามีใครสนใจดูดวงกับแม่แดงไพ่ป๊อกไหมคะถ้าสนใจถามมาหนึ่งคำถามนะคะ หนึ่งคำถามตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สนใจดูดวงไพ่ป๊อกหนึ่งคำถามตรงนี้นะคะคุณมนวันนี้ มีโชคไหมคะมาดูคุณมนสิ มีไหมเอ่ย เล่นแต่การพนันน่ะทำมาหากินด้านอื่นมั่งก็ได้กันเนาะ <laughs> มีโชคยังไม่มีนะคะคิดให้น้อยสนุกให้มากนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องโชคลาภเหมือนดับนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาใครอยากดูดวงหนึ่งคำถามตรงนี้เลยนะคะนะ มีโชคการเงินในการลงมือทำนะจ๊ะ คุณโมนลงมือทำจะดีกว่านะถ้าเล่นการพนันไม่ได้นะจ๊ะนะ ซื้อหวยเนี่ยยังไม่ได้นะโอเคมาไปต่อเลยจ้ามาใครอยากดูดวงหนึ่งคำถามตรงเนี้ยไม่ว่าใน YouTube หรือว่า ตรงไหนนะดูให้ได้หมดเลยนะคะแต่ต้องทำตามกฎกติกานะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวและหิวข้าวอ่ะจ้าใน YouTube นี่ปากแดงมากเลย <laughs> ในในในไลฟ์นี่ไม่มีเลยเจ๊ดาวไม่บอกค่ะอยากรู้หนึ่งคำถามเลยจ้ะถ้าไพ่บอกอะไรเนี่ยเจ๊ดาวต้องส่วนตัวกับแม่แดงแล้วนะ ส่วนตัวมีค่าครูนะจ๊ะ อ่า คุณจอยถามเรื่องความรักส่วนตัวนะคะ นะ ตรงนี้ต้องชัดเจนนะ คนนี้คือใคร อันนี้ไม่รู้เรื่องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกดมานะเนี่ยแม่ไม่ดูเนี่ยบอกเลยว่าอุ้ยเชี่ย ขอโทษ <laughs> ตกใจตกใจนะไม่ได้ด่าใครนะเนี่ยเนี่ยดูเลยที่แม่ปักหมุดเอาไว้ให้อะนะคะ อืม ถามเรื่องความรักต้องชัดเจนนะคะจะมาถามแต่ชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้ balance ให้เลยนะ <laughs> ถามชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะ พี่ปาคือใครต้องบอกนะคะพิมพ์ใหม่เลยเด้อ พิมพ์ใหม่เลยเด้อ ต้องแชร์ก่อนนะคะ แชร์กันก่อนนะ เจ๊ดาววันนี้จะไปธุระ จะไปจะทำธุรกรรมจะผ่านไหมคะ ธุรกรรมจะผ่านไหมคะ ยังไม่ผ่านนะคะเจ๊ดาว <laughs> ไปติดต่อก่อนนะ ไปติดต่อก่อน ยังไม่ผ่านค่ะ เจ๊ดาวสู้ๆนะ ขอบคุณค่ะ ให้เจ๊ดาวโชคดีนะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อ่าอ่า ยัง หมายความว่า หมายความว่าอะไร ยังไม่เห็น ตัวอะไรอยู่ หมายความว่าอะไร ไม่ไม่เข้าใจนะคะ นะ ยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็น ยังไม่เห็นตัวอะไรอยู่ <laughs> ไม่เข้าใจนะคะ <laughs> ไม่เข้าใจนะคะ คุณพรการเงินค่ะ ช่วงนี้ได้มาหมดไปนะจ๊ะ มัธยัสถ์หน่อยนะ เดี๋ยวรายจ่ายจะเพิ่มแล้วนะ คุณพรนะ ในช่วงปีใหม่เนี่ย รายจ่ายคุณมีแน่นอนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> ไม่เข้าใจคำถามเนาะอ่าโชคดีโชคดีจ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> หนึ่งชื่อหนึ่งคำถามตรงนี้นะคะ นะ ถ้าจะดูด้านความรักเนื้อคู่แนะนำเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ หรือส่วนตัวนะจ๊ะ นะ ตรงนี้ไม่ได้นะคะ มีค่าครูนะคะ เพราะฉะนั้นการดูเนื้อคู่หรือความรักมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน ถ้าถามแล้ว ไม่ชัดเจนเนี่ย แม่จะเลื่อนผ่านเลยนะคะ นะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แกไปเอาหมีแบบนี้มาจากไหนเนี่ย เสียตังค์หรือเปล่า <laughs> หรือยังไง แกบอกแม่หน่อย แม่จะได้หามั่ง กรรม ถ้ากดเข้าไปเนี่ยมันจะโดนไหมวะ มันจะปิดไลฟ์เลยไหม กดหมีเข้าไปเนี่ยไม่ไม่ไม่โดนว่ะ ไม่ได้อ่ะ เนี่ย กดมันลบหมดเลยอ่ะแก อืม โอ้ เปลี่ยนใหม่ได้แล้ว มันกดเข้าไปไม่ได้เนาะ ตรงนี้แม่แดงเป็นหมอดูดวงไพ่ป๊อกนะคะใน YouTube เพราะฉะนั้นการเข้ามาถามได้หนึ่งคำถามเลยค่ะ หนึ่งชื่อหนึ่งคำถามตามนี้เลยนะคะ นะ ตามที่ปักหมุดเอาไว้ให้เลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาใน YouTube แม่แดงยังไม่เก่งนะ มีอะไรสอนกันแนะนำกันได้เลยนะคะ อยากมีเพื่อน อยากปลดล็อกเพื่อนๆในต่างแดนที่เป็นคนไทยนะคะ มิตรก็มาเหรอ <laughs> มิตรไมตรีหน่อยนะ โอเค โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อืม สวัสดีนะคะ เอาถ้าไม่มีใครดูแล้วแม่แดงลงไลฟ์นะ โอ้ยเธอ ฉันเข้ามาดูดวงเนาะ เออ แต่ละคน อ่ะ บ๊ายบาย ไปละ มีผัวค่ะ ผัวนอนอยู่ในห้องนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้ามาในระดับที่ไม่ค่อยดีนะ โอเค <laughs> ปวดหัวเหลือเกิน อืม ลงไปหน่อย <laughs> ลงไลฟ์เหอะ อืม มั่วแล้วมั่วแล้วลงไม่ได้แล้ว โอ้